ค่ะท่านผู้ชมคะเรานะคะยังอยู่กับท่านอาจารย์ดรโทษค่ะท่านอาจารย์ธัญมนสุริยศักดิ์นะคะซึ่งดิฉันดารวรรณงามศรีโรจนกุลนะคะยังเป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการเบรกนี้อยู่นะคะเราพูดคุยกันถึงเรื่องราวของชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมในเบรกที่1นะคะค่ะใน เรื่อง องศาของดวงดาวของวันนี้นะคะมีความสำคัญอย่างไรแล้วก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากในช่วงเบรกสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
ว่าจะเสริมชะตาอย่างไรกับคนลัคนาราศีกุมในปีนี้นะคะค่ะท่านอาจารย์ ธัญมนคะ
ค่ะ
ค่ะ ชาวราศีกุมนะคะเราจะทราบได้อย่างไรคะว่าเป็นชาวราศีกุมเนี่ยเกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่
ค่ะเราก็ต้องไปดูวันที่เกิดนะคะวันที่เกิดเขาเรียกว่าสุริยคติการนะคะเกิดระหว่างเนาะระหว่างวันที่14กุมภาพันธ์ถึงวันที่14มีนาคมอันนี้เรียกว่าชาวราศีกุมก็จะมีดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีกุมนะคะซึ่งถ้าดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งประนะคะก็จะมีปัญหาละเรื่องสายตาบ้างอะไรบ้างเนาะเพราะว่าดาวอาทิตย์แปลว่าสายตาการมองเห็นนะคะส่วนท่านที่จะเกิดเวลาใดก็ตามเมื่อผูกดวงวางลัคนาแล้วได้คำว่าลัคนาสถิตที่ราศีกุมนะคะซึ่งก็ต้องใช้คำทำนายราศีกุมเนี่ยแหละเพราะว่าเป็นตัวตนของท่านเลยตั้งแต่เกิดมานะคะค่ะ
นะคะ ค่ะ ค่ะค่ะเพราะฉะนั้น ราศีชาวราศีกับลัคนา นะคะ
ค่ะ
ชาวราศีเนี่ยกว้าง
ค่ะ
นะคะส่วนบางคนเนี่ยเกิดชาวราศีกุมแต่ผูกดวงมาแล้วเป็นลัคนาราศีอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ความแตกต่างกัน
ค่ะ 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 ก็ใช้คำทำนายเดียวกันนะคะแต่ถ้าเป็นชาวราศีนะคะชาวราศีกุมเนี่ยก็จะส่งผลถึงว่า
ค่ะ
100% นะคะเพราะว่าท่านเป็นชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนาก็สถิตที่ราศีกุมด้วยส่วนท่านที่เป็นชาวราศีอื่นนะคะราศีทั้ง12ราศีเนี่ยแต่ว่าผูกดวงวางลัคนาแล้วเนี่ยได้ลัคนาราศีกุมเนี่ยคือตัวตนของท่านนะคะเพราะนั้นดาวที่มากระทบเนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ชาวราศีกุมนะคะลักษณะที่โดดเด่นนะคะ
ค่ะ
มีจุดเด่นเราจะสังเกตจากตรงไหนได้บ้างคะอาจารย์
คือถ้าเราไปสังเกตจุดเด่นค่ะอาจารย์เราจะต้องแบ่งราศีกุมเนี่ยออกมาเป็น3คน 3คน3บุคลิกเลยทีเดียวนะคะคือโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเป็นวิชาที่ละเอียดอ่อนมากเราจะไปทายว่าราศีกุมทั้ง1ราศีเนี่ยจะมีนิสัยหรือพฤติกรรมเหมือนกันหมดเนี่ยไม่ได้นะคะซึ่งทางโหราศาสตร์เนี่ยเราก็จะไปกำหนดที่ฤกษ์ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ฤกษ์ราศีกุมเนี่ย1ราศีมีอยู่3ฤกษ์ด้วยกันนะคะคือต้นราศีเนี่ย2ลูกนวางเนี่ยนะคะ6องศา40ลิบดาเนี่ยจะไปกำหนดที่เทศาตรีแห่งฤกษ์เพราะฉะนั้นท่านที่เป็นชาวหรือลัคนาอยู่ใน ฤกษ์เทสาตีเนี่ยอยู่ในบทฤกษ์เนี่ยก็แปลว่าท่านเป็นชาวราศีกุมที่ใจดีนะคะ คือให้ทำอะไรก็ทำเป็นคนไม่เรื่องมากเนี่ยค่ะเพราะว่าเทสาตีเนี่ยเป็นฤกษ์แบ่งค่ะอาจารย์เขาเรียกแบ่งสองราศีคือจะทำให้ฉันทำอะไรก็ได้เนาะเขาก็ถือว่าเป็นคนใจดีนะคะ ไม่เรื่องเยอะค่ะนะคะ เป็นคนเข้ากับใครก็ได้นะคะ ส่วนตรงกลางค่ะอาจารย์โอคือตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นราศีกุมแต่ว่าฤกษ์จะกำหนดที่เทวีฤกษ์โอ้โหคนนี้เขาเรียกว่าเป็นคนรักสวยรักงามทำอะไรเนี่ยถ้าดาวราหูเนี่ยราศีกุมเนี่ยเขาจะต้องแบบว่าวังเวอร์อลังการนะคะความหมายของดาวราหูราศีกุมซึ่งมีเจ้าเรือนเนี่ยเป็นพระราหูเพราะฉะนั้นราหูแปลว่าใหญ่นะคะก็เหมือนที่เราคุยกันนะคะอาจารย์ไม่ใหญ่แน่นะวิประมาณนี้นะคะเพราะนั้นต้องดีต้องสวยต้องเลิศนะคะไม่ดีไม่ทำประมาณนั้นนะคะส่วนไปปลายราศีค่ะอาจารย์เขากำหนดเป็นฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์นะคะตรงนี้เราก็นึกถึงดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวบาปเคราะห์และท่านยังไปเสวยฤกษ์เพชฌฆาตด้วยเพราะนั้นคำว่าเพชฌฆาตแปลว่าต้องทำนะคะเพราะนั้นใครก็ตามนะคะที่มีดาวอาทิตย์หรือว่าลัคนาไปสถิตที่ปลายราศีกุมเนี่ยท่านจะเป็นคนที่ดุ
ค่ะ
เด็ดขาดคำไหนคำนั้นนะคะแต่ก็จะมีส่วนที่ดีว่าเป็นคนที่เก่งมากค่ะอาจารย์เขาบอกว่าฤกษ์เพชฌฆาตเนี่ยทำอะไรเขาก็จะทำจริงทำจังนะคะทำแบบเอาชีวิตเข้าแลกเลยทีเดียวนะคะซึ่งดาวราหูเนี่ยเป็นดาวภาคกลางคืนบางทีคนราศีกุมเนี่ยที่อยู่ในส่วนปลายฤกษ์ที่เป็นเพชฌฆาตเนี่ยเขาเรียกว่าไม่หลับไม่นอนก็ยังได้นะคะอาจารย์เขาเรียกว่าไม่ต้องหลับละนะคะเพราะว่าดาวพระราหูเป็นดาวภาคกลางคืนแต่พอไม่หลับไม่นอนเนี่ยค่ะเขาก็จะได้ความรู้อะไรมากมายเลยที่คนอื่นเนี่ยไม่สามารถทำได้นะคะอาจารย์ก็ถือว่าเขาเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะค่ะ
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องตามไปดูนะคะว่าดาวอาทิตย์นะคะสถิตอยู่ในระยะกี่องศานะคะช่วงต้นช่วงกลางช่วงปลายเพราะฉะนั้นลักษณะนิสัยก็จะต่างกันรวมไปถึงลัคนาสถิตด้วยนะคะไม่ว่าจะลัคนาสถิตต้นราศีกลางราศีปลายราศีฤกษ์ต่างกันลักษณะนิสัยก็ต่างกันอันนี้ก็ถึง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ต่างกันค่ะ
ชี้ชัดลงไปในรายละเอียดนะคะ
<coughs> ค่ะ
ฉะนั้นคนลัคนาราศีกุมนะคะเป็นราศีธาตุลมนะคะประเภทสถิระราศีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะนิสัยของคนกุมนะคะที่เป็นธาตุลมประเภทสถิระเนี่ยอาจารย์ให้ความหมายหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะความหมายราศีธาตุลมตรงนี้นะคะเป็นราศีสถิรราศีเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยเปลี่ยนนะคะความรู้สึกนึกคิดเนี่ยคือความราหูราหูยังหมายถึงคนเก่าแก่ด้วยนะคะอาจารย์ก็ส่วนมากเนี่ยค่ะที่เห็นนะคะก็จะเป็นคนชอบของเก่าชอบของโบราณประมาณนี้นะคะคือสังเกตว่าถ้าใครก็ตามนะคะอาจารย์ที่มีลัคนาหรือดาวเนี่ยไปสถิตที่ราศีกุมเนี่ยส่วนใหญ่นะคะอาจารย์จะสนใจเรื่องโหราศาสตร์มากเพราะว่าราหูเนี่ยยังหมายถึงเป็นศาสตร์เก่าแก่ด้านโหราศาสตร์ด้วยนะคะส่วนนิสัยเนี่ยค่ะก็คือตามราศีธาตุลมนั่นแหละนะคะก็เป็นคนใจดีนะคะ เนื่องจากว่าดาวราหูเนี่ยด้านนิสัยเนี่ยเป็นคนชอบยกยอปอปั้นนะคะไม่ชอบให้ใครมาบังคับมาชี้มาสั่งนะคะถ้าเราจะอยู่กับดาวราหูเนี่ยก็ต้องชื่นชมยกย่องท่านนะคะก็เราก็จะบอกว่าท่านพระราหูนะคะซึ่งดาวราหูเพิ่งย้ายมาใช่ไหมคะอาจารย์เมื่อวันที่17ตุลาคมเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดว่าที่ดาวราหูมานี้นะคะจะส่งผลดีผลร้ายอย่างไรกับราศีกุมนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกุมลักษณะนิสัยที่เป็นธาตุลมสถิระก็คือไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ก็ไม่ชอบให้ใครบังคับรักอิสระ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
นะคะค่ะเพราะฉะนั้น เมื่อสักครู่ที่อาจารย์พูดไปว่าราหูนะคะเพิ่งย้ายมานะคะในวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมานี้นะคะ
ค่ะ
เรียกว่าโคจรย้อนจักรนะคะไปที่ราศีมีนนะคะอยู่ปลายราศีด้วยค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนลัคนาราศีกุมเนี่ยเขาเรียกว่าภพกระดุมพระนะคะอยู่ที่ราศีมีนเพราะฉะนั้นดาวประจำตัวตนุไปอยู่กระดุมพระ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะจะเป็นอย่างไรแล้วก็ได้เกณฑ์ที่ดีหรือได้เกณฑ์ที่ต้องระวังอะไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะก็ที่ดาวราหูย้ายไปนะคะซึ่ง
ค่ะ
ที่ดาวราหูเนี่ยที่อาจารย์พูดถึงว่าท่านเดินย้อนจักรนะคะราหูมีดีมีร้ายนะคะดาวพระราหูเองเนี่ยท่านเป็นดาวบาปเคราะห์เวลาเป็นบาปเนี่ยท่านก็จะให้โทษนะคะเวลาท่านเป็นบุญนะคะท่านก็จะให้คุณซึ่งพระราหูที่ย้ายมาเนี่ยค่ะอาจารย์ท่านอยู่ในหมวดฤกษ์นะคะเขาเรียกว่าสัมมโนฤกษ์เพราะนั้นดาวราหูที่อยู่ในหมวดฤกษ์สมโนฤกษ์เนี่ยเขาเรียกว่าราหูเป็นบุญอสุรานะคะซึ่งท่านให้คุณก็เปรียบเสมือนว่าตัวของท่านเองเนี่ยเป็นดาวพระราหูไปอยู่ในภพเงินก็แปลว่าท่านก็จะเดินทางไปเอาเงินนะคะแล้วก็ได้จริงๆนะคะทำไมได้ล่ะคะก็เพราะว่าราหูเป็นบุญนะคะบุญก็คือบุญกุศลคุณงามความดีที่ท่านเคยทำไว้ไปช่วยเหลือใครไปทำอะไรให้ใครก็ตามนะคะก็แปลว่าท่านจะได้รับผลบุญกุศลจากพระราหูนะคะส่วนดาวพระราหูในทางร้ายนะคะถ้าหากว่า ปีนี้นะคะต้องชำระอายุก่อนเสมอว่าถ้าปีนี้ท่านตกภูมิมาทักษาสุขนะคะจะอายุเท่าไหร่ก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าท่านเกิดวันอะไรอาทิตย์จันทร์อังคารนะคะต้องไปตรวจดวงชะตาก่อนแล้วก็ชำระอายุมาว่าถ้าท่านตกภูมิศุกร์เนี่ยดาวพระราหูท่านก็จะเป็นกาลกินีทันทีอันนี้ถือว่าดาวประจำตัวเนี่ยเป็นกาลกินีนะคะในเรื่องของโหราศาสตร์เขาเรียกว่าราหูค้นทรัพย์หรือราหูต้องเสียสตังค์นั่นเองนะคะแต่การเสียตรงนี้อาจจะเสียแบบไม่ได้อะไรเลยหรือว่าเสียแล้วได้ของก็ได้นะคะเพราะว่าหมวดฤกษ์เนี่ยยังบังคับในเรื่องของการให้คุณอยู่นะคะก็ยังไงก็ต้องไปตรวจดวงชะตาก่อนนะคะเพื่อจะได้ชัดเจนในเรื่องที่ว่าตกลงดาวพระราหูที่ย้ายมานี้เป็นราหูค้นทรัพย์ให้โทษหรือดาวราหูได้ทรัพย์นะคะ
ค่ะแต่เพราะฉะนั้น ถ้าท่านที่ยังไม่ได้ไปตรวจดวงชะตาเนี่ยภาพรวมๆเนี่ยถือว่าไม่ถึงกับเสียหายเพราะว่าราศีอื่นเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีพระราหูเข้ามาจรมาค้นทรัพย์เนี่ยเรียกว่าต้องใช้จ่ายมากนะคะแต่สำหรับคนลัคนาราศีกุมเนี่ยดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวประจำตัว
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งมาจากเจ้าเรือนที่ไม่ใช่ทุสถานภพ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมของคนลัคนาราศีกุมนะคะ
ค่ะ
ถือว่าให้คุณไหมคะอาจารย์
ก็ความหมายที่ดาวพระราหูนะคะอย่างที่อาจารย์บอกว่าคือท่านเสวยสมโนฤกษ์นะคะถ้าหากว่าจะให้โทษเนี่ยหมายถึงว่า
ค่ะ
ดาวราหูเป็นดาวถูกหลอกลวงด้วยนะคะอาจารย์ถ้าหากว่าดาวราหูเป็นกาลกินีแล้วบวกฤกษ์สมโนฤกษ์เนี่ยค่ะท่านก็จะถูกชักจูงเนาะเขาเรียกว่าดาวราหูอยู่หน้าเนี่ยท่านจะจูงก็แปลว่าจูงเราไปทำในสิ่งที่ดีเช่นมีข้อมูลอ้างอิงว่าให้คุณไปทำบุญนะอย่างนั้นอย่างนี้ละจะทำให้คุณโชคดีเนี่ยคือเอาเรื่องของความเชื่อเนี่ยค่ะมาชักนำก็ทำให้คุณเพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยเป็นคนใจใหญ่ใจถึงเป็นคนกล้าที่จะใช้จ่ายอยู่แล้วก็อาจจะทำให้คุณเสียทรัพย์ได้นะคะ
ค่ะ
ก็ยังไงอาจารย์ก็อยากให้ไปตรวจนั่นแหละนะคะว่าดาวราหูเป็นกาลกินีหรือไม่เราก็จะได้เอามาระมัดระวังในการดำเนินชีวิตนะคะแทนที่จะเสียเงินมากๆนะคะอย่างน้อยก็ช่วยบรรเทาเขาเรียกว่าบรรเทาเคราะห์กรรมนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่พระราหูเป็นดาวบาปเคราะห์เป็นดาวแห่งความลุ่มหลงมัวเมานะคะคนลัคนาราศีกุมก็ยังต้องระมัดระวังในเรื่องการโดนหลอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
call center อะไรต่างๆก็ต้องระมัดระวังนะคะอาจารย์แล้วเราจะต้องระวังไปถึงเมื่อไหร่นะคะ
ค่ะ ค่ะ เราก็ต้องระวังซึ่งดาวพระราหูท่านอยู่ตรงนี้1 ปีครึ่งนะคะกว่าท่านจะย้ายไปเนี่ยกลับบ้านเขาเรียกว่าราหูกลับบ้านนะคะนู่นเลยค่ะอาจารย์วันที่5พฤษภาคมพ.ศ. 2568นะคะเขาเรียกว่าดาวราหูกลับบ้านตอนนั้นล่ะท่านยิ้มสบายเลยว่าฉันกลับบ้านแล้วไม่มีใครทำอะไรฉันได้แล้วนะคะเขาเรียกว่าราหูยิ่งใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
ถือว่าเป็นจุดที่ดีไหมคะที่
เป็นจุดที่ดีมากค่ะ
ราหูทับลักษณ์กลับบ้านนะคะ
ค่ะ ก็ดาวอะไรก็แล้วแต่ค่ะอาจารย์ถ้า
ค่ะ
<clears throat> ความหมายเนี่ยถ้ากลับบ้านก็แปลว่ามีอานุภาพมีความแข็งแรงมีความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ
ค่ะก็แสดงความยินดีด้วยในปีหน้านะคะให้
ค่ะอดทนแล้วก็
ค่ะ
รอนะคะ
รอหน่อยนะคะค่ะเราไป
ค่ะ
ดูนะคะเรื่องราวของดาวต่อไปกันดีกว่านะคะซึ่งเป็นดาวเรียกว่าคู่มิตรนะคะกับดาวพระราหูนะคะดาวพระเสาร์นะคะทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์นะคะขณะนี้พระเสาร์เนี่ยโคจรนะคะอยู่ที่ราศีกุมนะคะเรียกว่าทับลัคนาคนราศีกุมนะคะมาตั้งแต่เดือนมีนาคมมาแล้วนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะวันที่1 มีนาคมค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระเสาร์จรทับลัคนานะคะเพราะฉะนั้นในโหราศาสตร์เนี่ยถือว่าร้ายนะคะอาจารย์แต่สำหรับคนลัคนาราศีกุมนะคะเรียกว่าได้เกณฑ์ที่ดีแล้วก็เกณฑ์ที่ต้องระวังนะคะมีอะไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะเกณฑ์พระเสาร์ที่ท่านมาดีเนี่ยนะคะคือราศีกุมเนี่ยท่านเป็นราศีนระ ถ้ามีดาวเสาร์เนี่ยอยู่ที่ลัคนาเขาเรียกว่านระสุริยะเรืองรังสีโสระชีวะมีถูกต้อง ถ้ามีดาวเสาร์เนี่ยค่ะมาอยู่ในราศีนระเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเกณฑ์อุดม ก็แปลว่าคุณจะอุดมด้วยดาวเสาร์ก็คือบ้านที่ดินตึกรามบ้านช่องนะคะอำนาจวาสนาก็ได้นะคะ ความหมายของดาวพระเสาร์แต่พระเสาร์ <coughs> ในด้านร้ายค่ะอาจารย์เขาบอกว่าราศีนระเนี่ยนระโสโร ก็คือถ้านะคะ ถ้าดาวเสาร์ที่โคจรมาทับลัคเนี่ยเป็นกาลกินีจร ถือว่าดาวเสาร์เนี่ยโคจรให้โทษนะคะ เสาร์ทับลัคทับพระจันทร์จะพันร้าย ก็แปลว่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ดาวเสาร์แปลว่าดาวทุกข์ดาวโทษ ดาวทรมานอะไรก็แล้วแต่นะคะ หากมีโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ดาวเสาร์เองเนี่ยท่านก็ยังมาจากภพวินาศด้วยเนาะ วินาศก็แปลว่าภัยที่ไม่รู้ตัวเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงนะคะ เรื่องร้ายนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้ ซึ่งก็นั่นแหละค่ะอาจารย์ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเสาร์มาดีมาร้ายก็สำคัญก็คือต้องตรวจดวงชะตาสถานเดียวถึงจะรู้นะคะว่าดาวเสาร์มาดีมาร้ายนะคะ
ค่ะก็ถือว่าคนลัคนาราศีกุมเนี่ยได้องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ในจุดที่ดีนะคะได้ทรัพย์สมบัตินะคะดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะอย่างที่อาจารย์บอกว่าอาจจะได้ที่ดินนะคะได้ทรัพย์สมบัตินะคะแต่ว่าต้องรับภาระ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ต้องเครียดต้องเหน็ดเหนื่อย
ก็ดาวเสาร์เป็นดาวหนักค่ะอาจารย์ หนักเหนื่อยทุกข์แต่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะและโคจรอยู่ในเรือนคู่มิตรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ผลดีไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ความหมาย
ค่ะ
เรือนคู่มิตรอะค่ะอาจารย์แต่ก่อนเนี้ยดาวเสาร์เขาเป็นเจ้าของบ้านนี้นะคะ ราศีกุม แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็มาค้นพบว่าอ้าวแล้วมีดาวราหูด้วยนะคะ เพราะนั้นดาวเสาร์ตรงนี้ก็เป็นเจ้าของบ้านด้วยนะคะ ในเรือนคู่มิตรเนี่ยก็ถือว่ามีความมั่นคงเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะมีความทุกข์ยากลำบากอย่างไรก็แล้วแต่ท่านก็จะได้รับการช่วยเหลือนะคะ แต่ทีนี้ดาวเสาร์ที่ท่านโคจรมานะคะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาค่ะอาจารย์ต้องตั้งแต่ เดือนกรกฎาเป็นต้นมาแหละ ดาวเสาร์ที่โคจรมาราศีกุมเนี่ยท่านถอยหลังนะคะ เพราะนั้นหากนะคะ หากว่าดาวเสาร์เป็นกาลกินีแล้วมาทับลัคกาลกินีนั้นก็ถอยหลังไป ก็แปลว่ากาลกินีเนี่ยก็ให้โทษแบบเบาๆนะคะ แล้วก็ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านก็มาเริ่มเดินค่ะ เมื่อวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ พอเดินมาเนี่ยค่ะ ท่านก็มีองศานิดนึงนะคะ องศา0องศาเท่านั้นนะคะ เขาถือว่าดาวองศาเนี่ยได้นวางอุดนะคะ นวางอุดเนี่ยแปลว่ายิ่งใหญ่มาก เพราะฉะนั้นดาวเสาร์ถ้าให้โทษก็ให้โทษหนักมากเดินแล้วอะนะคะ และให้คุณเนี่ยก็ให้คุณมากเช่นกัน นะคะ
ค่ะฉะนั้นดาวพระเสาร์จะอยู่กับคนลัคนาราศีกุมนะคะหนึ่งราศีใช้เวลากี่ปีคะอาจารย์
ค่ะ โอ้พระราเสาร์อะนะคะท่านเดินช้ามากค่ะที่เดินช้าเนี่ยก็คือท่านเดินหน้าถอยหลังนะคะอยู่ถึง2ปีครึ่งนะคะบางที2ปีครึ่งเดินไปข้างหน้าอาจจะถอยหลังมาอีกก็ได้นะคะก็ใช้เวลา2ปีครึ่งถึง3ปีเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกที
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกุมนะคะยังมีโอกาสที่ดีนะคะพระเสาร์ทับลัคนะคะมีทั้งต้องรับผิดชอบ
ค่ะ ค่ะ
นะมีทั้งได้ทรัพย์สมบัติ
ค่ะ
มีทั้งความเครียดความกดดัน
ค่ะ
นะคะแล้วก็ต้องไปเช็คดวงชะตานะคะว่า
ค่ะ
คาดนรโสโรนะคะเป็นกาลีจรหรือไม่นะคะถ้าเป็นกาลีจรก็เหนื่อยหนักหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นสีจรล่ะคะอาจารย์
ก็ถ้าเป็นสีจรเนี่ยก็ดีมากเลยนะคะถือว่าท่านโชคดีนะในเรื่องของการดำเนินชีวิตการทำมาค้าขายนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะเป็นเรื่องของธุรกิจเกี่ยวกับกิจการใหญ่ๆนะคะ
ค่ะ
บ้านที่ดินตึกรามบ้านช่องอุตสาหกรรมโรงงานนะคะหรือถ้าเป็นผู้คนจำนวนมากเช่นองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยค่ะอาจารย์เสาเนี่ยแปลว่าทหารนะคะ ความหมายตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยก็จะได้เกิดขึ้นกับท่านราศีกุมนะคะหากท่านเป็นทหารนะคะเพราะว่าเสาแปลว่าทหารเนี่ยก็จะให้คุณมากโอ้ได้ยศได้ตำแหน่งที่ใหญ่โตเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะเดี๋ยวเบรกหน้าเราจะไปพบกับคนลัคนาราศีกุมนะคะว่ามีดวงดาวอะไรที่ทำมุมสำคัญแล้วก็เคล็ดลับดีๆมาฝากเบรกนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ